จงอางโชว์พี่น้องหน่อยแล้วกัน แต่บางคนสงสัยว่างูเห่าเผือกสีขาวมีจริงไหมมีจริงพี่น้องครับ แล้วตัวต้องสีขาวเหมือนรถผมเหมือนเสื้อผมที่ผมใส่นะครับ บอกก่อนจะเรียกว่างูเผือกนะฮะบอกก่อนนี้เรื่องจริงลองดูกันฮะใครมีกล้องถ่ายถ่ายเลยพี่ขยับมาดูกันคุณน้าคุณอามาก่อนดูก่อนมาช้าเสียใจเบอร์ไหนจากกันไม่เบอร์ไหนดูงู มาดูการต่อสู้ระหว่างงูกับลิงฮะไอ้คนครับพี่น้องฮะเห็นไหมครับลองดูสวยไหมครับพี่น้องใครมีกล้องถ่ายเลยนะศึกษากันไว้พี่น้องพอเราไปเจอกลางดงกลางป่าเราจะได้บอกลูกบอกหลานกันถูก นะครับระวังด้วยอย่าประมาทเล่นกับงูนะฮะเพราะหมองูตายเพราะงูเกิดงูสู้กับหมอพี่น้องครับอย่างนี้กัดคนตายหรือเปล่ากัดไม่ตายน้ำลายสกปรกเขาเรียกว่างูเหลือมลายพรมนะครับอย่างนี้เป็นงูเหลือมไม่ใช่หลามเด้อพี่เด้อเหลือมกับหลามนี่คนละชนิดกันพี่น้องครับบางคนถามว่างูหลามเป็นยังไงงูหลามดูที่ลายพี่น้องจะลายแบบดำๆนะฮะลองดูแล้วเปล่าดึงงูหลามมาโชว์หน่อยไม่ต้องปล่อยทั้งตัวลูกมาโชว์ก็พอแล้วเพราะงูหลามมันเลยไม่ต้องปล่อยมากครับลองดูนี่ไงงูหลามเป็นอย่างนี้พี่น้องเห็นลายไหมฮะแตกต่างกับงูเหลือมไหมครับพี่น้องลองดูที่ลายมันเห็นไหมไม่เหมือนกันนะพี่นะลองดูกันแต่ตอนนี้อ่านเดี๋ยวเก็บเลยฮะดูงูเห่าจงอางดีกว่ามาเพื่อความไวพี่น้องรีบแสดงรีบเลิกครับเพราะคนจะมากจะน้อยก็ปล่อยโชว์ให้ดูฟรีไม่เก็บตังค์ลองดูระวังระวังลูกอย่าประมาทอ่ะขยับมาติดเชือกเอ้ยเชือกครับพี่ขยับมาติดเชือกสีแดงครับเดี๋ยวผมให้ดูงูเห่าสีขาวถ้ามีไม่จริงพี่น้องด่าแม่ผมดังๆเชือกเอ้ยเชือกได้เลยครับไม่ต้องกลัวงูกัดเพราะงูมันอยู่ในเสือกเลยเปล่าตบหลังเบาๆด้วยลูกสังเกตเวลาหมองูตบหลังมันจะแผ่แม่เบี้ยสวยนะครับอ้าปากฟันขาวสังเกตดูนี่เดี๋ยวตบหลังงูไม่ใช่หลังมึงฮะมึงจะเอาฮาไปถึงไหนไอ้บ้าเนี่ยมุกไม่ฮาพาเพื่อนเครียดระวังซ้ายก็ขวาหน้าหน้าหน้าระวังอย่าประมาทเห็นไหมครับลองดูรอดดีๆมาดูการเต้นครับมาดูการเต้นไม่ใช่งูเต้นนะหมองูมันเต้นครับเนี่ยมันยังสนุกอีกนะฮะกูเราสงสารมึงจะตายหาได้อยู่คนเดียว